สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงค่ะ ของมื้อวันที่ 18 นะคะ เดือนตุลาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพ่อเจริญศิลป์ค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้พ่อลาวมีแนวทางมาฝากสองอย่าง เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็ข้ามโขงค่ะ พี่น้องคะ แนวทางข้ามโขงของพ่อเจริญศิลป์มื้อวานนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ มื้อวานนี้นะคะ ชุดนี้พ่อลาวเน้นล่างกันบนนะคะ เข้ามาเป็น 53 นะคะ พี่น้องคะ 53 35 เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเป็นตัวกลับนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้าล่างของลาวอีหลีเด้อตัวละค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้พ่อลาวมีแนวทางมาฝากนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็ข้ามโขง พี่น้อง รัฐบาลไทยเนี่ยของพ่อลาวเน้นบนกันล่างนะคะ แต่ว่าข้ามโขงเน้นล่างกันบนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ ว่าแนวทางของพ่อเจริญศิลป์มีตัวใดแน่เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ทันได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ กดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะ ผู้ใดกดแชร์แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เอา แนวทางมื้อนี้นะคะ ของพ่อเจริญศิลป์นะคะ เริ่มต้นที่ข้ามโขงก่อนนะคะ พี่น้องคะ ข้ามโขงนี่ล่างกันบนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เน้นล่างกันบนนะคะ พี่น้องคะ เน้นล่างกันบนนะคะ วิ่ง พ่อลาววิ่ง 6 กับ 7 พี่น้อง วิ่ง 6 กับ 7 นะคะ แนวทางจับคู่ค่ะ มี 86 87 96 97 06 07 แล้วก็กันไว้กันเบิ้ล 66 กับ 77 นะคะ พี่น้องคะ 86 87 96 97 06 07 แล้วก็กันเบิ้ล 66 กับ 77 อันนี้คือข้ามโขงนะคะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอเอาไว้พี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้นะคะ ชุดรัฐบาลไทยดีค่ะ บัดนี้ ชุดรัฐบาลไทยนี่เน้นบน เน้นบนกันล่างเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยพ่อลาวมีบ่หลายคู่ดอกค่ะ พี่น้องคะ พ่อลาววิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็จับคู่ให้สี่คู่สี่หางพี่น้อง รัฐบาลไทยนี่แคปหน้าจอแล้วพี่น้องอย่าลืมเด้อ ถึงมื้อออกอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ พี่น้องคะ เอาแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อลาววิ่ง 7 นะคะ จับคู่มี 73 74 79 75 73 74 79 75 พี่น้อง ชุดนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนี่เน้นบนกันล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอพี่น้องอย่าสับสนนะคะ พี่น้องคะ ให้เบิ่งวันที่นะคะ พี่น้องก็มีประมาณนี้เนาะ สำหรับแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ แต่ว่าเบิ่งแล้วรวยกะสิเว้าให้ครบเวลาคือเก่านั่นแหละ 8 นาทีเนาะค่ะ พี่น้องคะ อันพ่อลาวก็ว่าช่วงนี้แนวทางของพ่อลาวเข้าดีอยู่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่ง เมื่อวานนี้ข้ามโขงพ่อลาวก็เข้าอยู่นะคะ พี่น้องคะ ข้ามโขงพ่อลาวก็เข้าอยู่ แต่ว่าที่เข้าดีๆ เข้าคักๆ ก็คือเลขวิ่งของพ่อลาวนี่เข้าทุกงวดนะพี่น้อง เข้าทุกงวดสำหรับเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าบางงวดก็สิมีจับคู่ว่าเข้าแน่อิหยังแน่นะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้พออันแนวทางของพ่อเราเริ่มเข้า เราก็เลยโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยเนาะ แต่ก่อนนี่มันเข้าเลขวิ่งพ่อ เราก็บ่อยากให้เอฟซีเสียเงินหลาย เราก็เลยบ่ได้โทรมานะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้พ่อเราก็โทรมา แต่ว่าเบิ่งแล้วรวยก็ดำเนินการรายการคือเก่า เพราะว่าพ่อเรา เรายากเวียกกันนะพี่น้องคะ คนบ่อึดเวียกเนาะ พ่อเรางานหลาย เรามีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วล่ะ ทั้งสวนทั้งอิหยังเรา สวนอ้อยสวนมันของเรานั่นแหละพี่น้อง เราคนขยันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อ เมื่อวานนี้พี่น้องคะ เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ นั่นแหละพี่น้อง แนวทางของพ่อเจริญศิลป์นะคะ พี่น้องคะ ก็เว้ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้คลิปนี้ เอา ให้คลิปนี้ครบ 8 นาทีคือจังว่านั่นแหละพี่น้อง ให้ครบตามกฎกติกามารยาทเพิ่นนะคะ พี่น้องคะ แอดก็สิหาแนวมาเว้าสู่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนฟังค่ะ พี่น้องพากันฝันอันใดไปเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ต่องวดมาจนฮอดมื้อนี้ พากันฝันอันใดไปคะพี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยฝันละเด้ ฝันคือจังเว้าสู่ฟังนั่นล่ะพี่น้องคะ คือจังเว้าสู่ฟังนั่นล่ะ เบิ่งแล้วรวยฝันว่าได้ยินเสียงเขาเจ้ามาเว้า เสียงคือจังเพิ่นมากระซิบบอก หรือว่าจังใดก็บ่รู้ล่ะค่ะ พี่น้องคะ แอดบ่รู้ว่าแอดในความฝันนี้มันเป็นแบบใด แอดได้มาจั่งใด แต่ว่าในความรู้สึกเฮา ในความฝันเนี่ยมันว่า 31 ซั่นเด้พี่น้อง จำความฝันบ่ได้ ตอนที่ฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ย ประมาณช่วง 6 โมงกว่าเนี่ย มันจำได้อยู่เด้ค่ะ พี่น้องคะ บัดเอาไปเอามานั่งไปนั่งมาแล้วลืมแหม จำได้แต่ตัวเลข พี่น้อง บ่รู้ว่าฝันว่าจั่งใด อิหยังจำบ่ได้เลย ปีนี้มันก็อายุหลายแล้วเนาะพี่น้อง อายุหลายแล้ว ความจำมันก็น้อยลงเด้ บ่คือสมัยเป็นเด็กน้อยเด้ค่ะ พี่น้องคะ สมัยเป็นเด็กน้อย เพลงละครร้องรอบเดียว เฮาก็ร้องได้จั่งซี้นะพี่น้อง เดี๋ยวนี้โอ๊ย ยังสิร้องได้เนาะพี่น้อง มันนั่น สมองมันก็เฒ่าแล้วนี่พี่น้องคะ เอาพี่น้องคะ พี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด ของเซียนท่านใด อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามานะคะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าข้ามโขงนะคะ แอดก็สิติดตามให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีหลายแนวทางอยู่นะคะ ที่เบิ่งแล้วรวยสิต้องลงให้พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ มีหลายแนวทางนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นโทรเข้ามา แต่ว่าเบิ่งแล้วรวยก็บ่ทันได้ลงให้นะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายนี่เบิ่งแล้วรวยสิออกไปธุระจักหน่อยนะคะ ก็สิได้พ้อกันก็ช่วงแลงนะคะ พี่น้องคะ ของแม่ตี ของปู่เสือ ของแม่วันมาแล้วนะคะ ที่จอกำลังสิลงให้นะคะ พี่น้องคะ ช่วงแลงเดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิลงคลิปให้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่อยากสิพลาด แล้วก็เจ๊นาง เจ๊นางสามล้าน ลาวก็ส่งข่าวมาแล้ว ลาวส่งข่าวมาว่าสิให้อันสายด่วนอย่างเดียวก็คือช่วง อาจสิช่วงวันที่ 15 เนาะ ถ้าแอดจำบ่ผิดเนาะพี่น้อง แอดจำ คือว่าความจำน้อย น่าสิเป็นช่วงมื้อวันที่ 15 เพราะว่าวันที่ 16 มันสิยาก ลาวสิให้แต่สายด่วนงวดนี้ เพราะว่าคนที่ให้สายธรรมดาเขาเจ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นว่าซั่นพี่น้อง ลาวก็เลยบอกว่าถ้าลงคลิปใดก็บอกให้แหน่เด้อ บอกอันของเจ๊นางให้แหน่ สายด่วนสิเป็นมื้อวันที่ 15 หาเทื่อ FC เพิ่นถ่าว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะ เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ของเจ๊นาง 3 ล้านนะคะ ก็เป็นมื้อวันที่ 15 นะคะ น่าสิเป็นช่วงเช้า เบิ่งแล้วรวยสิติดตามให้ สำหรับแนวทางสายด่วนงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าวิ่ง 1 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เข้าวิ่ง 1 อยู่ค่ะ พี่น้องคะ เอาพี่น้องท่านใด อันเซียนท่านใด อาจารย์ท่านใดเนาะ กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อยากมาแบ่งปันแนวทางให้กับ FC ของทางช่องนะคะ กะโทรเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้ ก่อนที่พี่น้องสิเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ สิมีเบอร์โทรศัพท์พร้อม ID ไลน์เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สะดวกช่องทางใดกะติดต่อเข้ามาได้พี่น้อง มื้อนี้แนวทางของพ่อเจริญศิลป์นะคะ มีเพียงส่ำนี้พี่น้องคะ มีเพียงส่ำนี้พี่น้องแคปหน้าจอทันบ่นอพี่น้องคะ ถ้าพี่น้องแคปหน้าจอบ่ทันนะคะ ในขณะที่คลิปกำลังเล่นมาถึงหม่องที่พี่น้องอยากเห็นนะคะ พี่น้องคะ คือคลิปวิดีโอเล่นมาถึงหม่องตัวเลขปุ๊บ ให้พี่น้องแตะคลิปวิดีโอเทื่อหนึ่งเนาะ คลิปวิดีโอก็สิหยุดนะคะ อันนี้เว้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บอกว่าแคปหน้าจอบ่ทัน แล้วก็จดบ่ทัน เบิ่งแล้วรวยเอาให้เบิ่งเร็วโพด ยกลงมาเร็วโพดจังซี้พี่น้อง ยามคลิปวิดีโอเล่นมาถึงหม่องที่มีตัวเลขเนี่ย พี่น้องแตะหน้าจอเอาไว้นะคะ คลิปวิดีโอสิหยุดนะคะ พี่น้องคะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของพ่อเจริญศิลป์ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่รับชมรับฟัง ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพ่อเจริญศิลป์พร้อมค่ะ พี่น้อง แอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ